ล้มแล้ว มันล้มแล้ว มึงจะไปไหนฮะ มึงจะไปไหน ฮะ บาลูตื่นก่อนตื่นตื่นตื่นครับ มันกำลังดูว่าใครก่อไฟนะ ทำยัง จะมีนะ พวกกูเป็นคนสร้างมึงอย่ามาหน้าด้านครับมึงเป็นใครครับ
พี่บาลูพี่บาลู ไปแล้ว
นี่นะ เราไม่ตีแล้วมันตีจนคอผมอะพี่แต่ไหน มึงคิดว่าจะรอดเหรอมารู้ มาเอามีดอาคมมา แสดงมันใช้วิชา สวัสดีครับทุกคน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย ยังอยู่ผมเช่นเคยนะใหญ่นะครับผม ตอนนี้ผมก็ นั่งเฝ้านอนเฝ้า ยืนเฝ้าให้พี่ทำทุกอย่าง ผมให้บาลูหลับไปก่อน ผมกับบาลูยังอยู่ที่บ้านคนป่าเหมือนเดิมทุกคนนะยังอยู่ที่บ้านหลังนี้ที่เราเคยสร้างให้บาลู จะเราดูหนังหน้าไอ้โจรที่มัน คิดเรื่องชั่วๆคิดจะมาอยู่คิดจะมายึดที่นี่ อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นคลิปแรกนะ คลิปแรกที่ผมมาถ่ายไปละ ที่ผมเจอคลิปน้องเสือแล้วพี่ๆมันเกินไปนะพี่นะมันมีการ ต่อสู้เพื่อจะแย่งชิงที่นี่ทุกคน มันทำเกินไปพี่ มันไม่ได้สร้าง มันไม่ใช่เจ้าของที่ แต่มันจะเอาที่นี่พี่ มันไม่ได้นะทุกคนผมเลยจำเป็นต้องมาวันนี้กับบาลูเพื่อมา ขอความเป็นแบบ ความเป็นเจ้าของเราพี่เรามาขอคืน เรามาแสดงตัวตนว่าที่นี่มีคนอยู่ที่นี่ผมเป็นคนสร้างกับบาลู มันไม่ใช่เจ้าของที่มันต้องออกไปพี่ ตอนเนี้ย ผ่านไปเกือบ 3-4 ชั่วโมงละยังไม่เจอพวกมัน หรือว่ามันอาจจะหนีออกไปแล้วจากที่น้องเสือมาเจอมันหรือว่าไงพี่แต่ผมก็ยังไม่มั่นใจ 100% นะ ผมก็ยังจะรอจะอยู่จะดูว่ามันจะออกมาหรือเปล่าพี่ฝากพี่ FC เป็นกำลังใจนะ รอลุ้นรอชม ว่าจะเจอพวกมันหรือเปล่า เจอไม่เจอผมไม่รู้แต่ผมขอเฝ้าให้ถึงที่สุดทำให้ถึงที่สุด เพื่อให้มันรู้ว่าที่นี่มีเจ้าของแล้วพี่ แต่ถ้าผมต้องยอมเสียผมจะเผาทิ้งทุกอย่างเลย จะให้มันไม่มีที่อยู่ทุกคนบอกเลย ฝากพี่ FC นะครับกดไลค์กดแชร์ทีแล้วก็ ผมกับบาลูสองคนนี้ จะอยู่ที่นี่จนกว่าจะเจอพวกมันนะ ไป พี่ๆครับ ผมได้ยินเสียงเหมือนมีใครกำลังเดินเข้ามาพี่ บาลู บาลูตื่นก่อนตื่นตื่นตื่นครับ ผมได้ยินเสียงเหมือนใครเดินบาลู มาจากฝั่งนู้น เราตื่นมาดูนั่งดูนั่งดูมันจะออกใครจะออกมา ไม่รู้เป็นพรานหรือว่าเป็นใครเป็นพวกพรานป่าหรือเปล่า บาลูเอางี้เราวางแผนก่อนบาลู บาลูลุกขึ้นมาก่อน เราจะไปหลบหลังหินนี้ก่อน จะดูว่าจะเป็นใครที่ออกมาให้มันไม่เห็นเราก่อนโอเคไหมเอากระเป๋ามากระเป๋ามากระเป๋ามาด้วย มา เราสองคนไปนั่งทุกคนไม่รู้ใครกำลังเดินเข้ามาแต่ผมกับบาลูจะวางแผนละ จะไปหลบหลังหินนั้นก่อนนะ มันกำลังมาทางนี้ทุกคน ผมได้ยินเสียงคนเดิน ไม่หนึ่งก็สองคนนี่พี่ผมมั่นใจนะ มาดูมา แอบไป คน ผมมาดูจะแอบอย่างนี้ก่อนนะทุกคนนะหลังหินเพื่อไม่ให้มันเห็นตัวเรา คน ตอนนี้ผมมารู้มาแอบแล้วพี่ อยู่หลังหินก้อนนี้นะทุกคนเพื่อซึ่งมันไม่เห็นแน่ๆพี่หินก้อนใหญ่ทุกคนเจอไหมเนี่ย รอดูว่าจะเป็นใครที่จะโผล่ออกมานะ ยังไม่เจอใครไม่เจอใครนะ พี่ตอนนี้ เรามาหลบนะเอาของกระเป๋ามาหมด มาดูมาดู มาดูแอบแอบแอบทุกคนมัน มาดูเจอไหมเจอไหม ทุกคนเจอไหมเจอไหมทุกคนเจอไหมมันมาถึงแล้วทุกคน เราจะแอบนี้ก่อนนะทุกคนนะเราดูมันเป็นใครกันเนี่ยโพกหน้าโพกตาทุกคน โพกหน้าโพกตาพี่เจอไหม ใจเย็นไปดูใจเย็นอย่าเพิ่งเข้าไป มันไม่ใส่เสื้อพี่มันใส่สโลงกับโพกหัวไว้พี่ แอบรู้แอบรู้แอบแอบไว้แอบไว้ มันกำลังดูว่าใครก่อไฟนะผมว่าไอ้เนี่ยที่มันแอบมาอยู่
ใครเข้ามาที่ห้องกู
ไอพี่มันพูดภาษาไทยนี่ทุกคน
ออกมา
มาดูหลบก่อนหลบก่อนอย่าเพิ่งมาเห็นทำไมเพื่อความชัวร์รู้อยากรู้เป็นใครผมอยากเจอมันเปิดหน้าไงพี่ อยากเจอมันเปิดหน้าออกมาก่อน ใช่ใช่ใจเย็นใจเย็นเพิ่งออกไปเพิ่งออกไป
ออกมา ใครเข้ามาที่ห้องกู ออกมาดีๆ มึงต้องสังเวยชีวิต ของกู
มันถือไม้มาอันเดียวพี่ผมไม่กลัวนะ แต่ผมไม่รู้มันมีพวกวิชาอาคมหรือเปล่านะ ผมจะตั้งกล้องไว้นะถ้าผมเข้าไปพี่ๆหลายคนชอบบอกว่าพวกเราชอบทิ้งกล้องลงทิ้งกล้องลง ผมมาตั้งกล้องให้พี่เห็นจัดๆนะ ผมบาลูเตรียมมีดให้พร้อมนะ เอาเป่านี้มาให้ผมด้วยกระเป๋านี้มา เอามาให้ผม ดูเตรียมมีดให้พร้อมนะ เดี๋ยวจะเข้าไปชาร์จมันท้าทายแล้วเมื่อกี้มันบอก มันจะออกไปดีหรือว่าจะให้มันเล่นของใส่มันพูดอย่างเงี้ย พร้อมยัง เตรียมมีดนะ ตั้งกล้องบนหินอย่างนี้นะคนนี้ อย่าให้มันเห็นอย่าให้มันเห็น
ออกมา ออกมา
อยู่แอบก่อนแอบก่อนอย่าเพิ่งออกไปอย่าเพิ่งออกไป อย่าเพิ่งออกไปแอบก่อน
ให้โอกาสมึงออกมา
อยู่พร้อมยัง ตั้งกล้องไว้ก่อนก่อน พร้อมยังพร้อมยังมาดูพร้อมยัง พร้อมยัง ดู
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่
กูเป็นใครกูไม่สำคัญมึงอะเป็นใคร ฮะ
ที่ของกู
เที่ยงกู
ที่มาลูที่มาลู
มึงเป็นใคร
มึง
กูถามว่ามึงเป็นใคร พี่มันมาดูระวังมาดูเตรียมไว้เตรียมไว้ มึงเป็นใคร
ที่มาลูเอา
กูเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้
พวกกูเป็นคนสร้างมึงอย่ามาหน้าด้านครับมึงเป็นใครครับ
ที่มาลูที่มาลู
มึง
กูเป็นใครครับฮะ
นี่มันที่ของกู
ที่มาลู
ดูระวังนะมาดูระวังนะเตรียมมีดที่พร้อมมาดู เตรียมมีดพร้อมนะมาดู โอเค เฮ้ยมาดูมันทำอะไรวะนี่ทำเหี้ยอะไรวะมามึงทำอะไรฮะมึงทำอะไร มึงทำเหี้ยอะไร ฮะ เหี้ยอะไรมาดูมา มาดู มันล็อกขาผมล็อกขาผม มาดู มาดูแทงมัน มาดูแทงมัน ไม่ได้กู
มึงฟันกูไม่เข้าหรอก
เอาลูก เอาลูกไปเปล่า
เราแทง
ลูก
ไม่ได้เราแทงมันไม่ได้
นี่แทงมันเยอะวะ
เอากูไม่อยู่หรอก
ไอ้นี่ระวัง ระวัง เอาลูก ลูก ตีนผม เอาเกงดูเกงเข้าหัวมันเกงขี่คอมันขี่คอมันเลย ขี่คอมันแล้วเอาหมดเยี่ยมขี่คอมันนั่นแหละขี่คอมัน แทงหัวมันแทงหัวมัน แทงหัวมันแทงเขายังแทงเขายัง แทงเขามันแทงหัวมัน แทงหัวมันแทงหัวมัน แทงเลยแทงอีก มึงเหนียวเหนียวเหนียว เหนียว โอ้โหเอา อีกที จ้วงเข้าไปเลย เอาโดนไหมโดนไหม แทงเข้าไป แทง โอ้ไปไหนวะนี่เหรอนี่เหรอ นี่เหรอ ลงตามลงตามลงตามเจ็บสาหัสไปลูก อ๋อ พี่ มันตีนคอผม เอา ไม่เหรอวะ มันรู้ไปทางไหน ตามไปตามมันไป มันเหรอวะตามไป ตามไปตามไป คนตามไปตามไปผมไม่ยอมนะ มันเอาไม้ตีนแทงไอ้ตีนคอผมมาดูคอผมแดงไหม
แดงแดงแดง แดง
โอ้ยพี่ นี่นะ เอาไม้ตีแล้วมันตีคอผมอะพี่เต็มเลยมารู้อะไรไหม มารู้เอามีดแทงหัวมันพี่ แทงหัวมัน ได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงไหม
เสีย
เสียงไหมอดโอยอยู่พี่ทางเหงานุ้ยไปรู้เจอแล้วนุ้ย รู้ตามมารู้ตามมารู้ พี่ยงไปกล้องหลังให้ดูพี่ มันวิ่งเอาชีวิตรอดอยู่มึงไม่รอดได้ไงเนี้ย พี่ของมันเสื่อมพี่ของมันเสื่อมละ มารู้ไปขี้คอมัน แล้วก็เอากางเกงครอบหัวมันพี่ มารู้ตามมา ไหน มึงคิดว่าจะรอดเหรอมารู้ มาเอามีดอาคมมา แสดงมันใช้วิชาอาคมพี่มาลูวิ่งมามันล้มแล้วมันล้มแล้ว มันล้มแล้ว มึงจะไปไหนฮะ มึงจะไปไหน ฮะ มาลู มา เอาไปเล่นนั้นแหละ จ้วงมัน จ้วงหัวใจหัวใจเอาหัวใจ หัวใจมัน หัวใจมัน
เอาบ้าบาเลยมึงจะทำอะไรบ้าง
จัดการมาดูจัดการเอาเลย ผมดูข้างๆผมมีพวกมันนะทุกคน เอาเลยเอาเลยจัดการเลย
เขา
มึงคิดยังไงมึงจะมาเอาบ้านบาลูวะ มึงคิดว่าจะยอมเหรอดูเข้าไหม
มาละ
ไม่เหลือทุกคนโอ้ยพี่โลหิตไหลพี่ผมจะโลหิตไหล พี่โลหิตไหลเลยเห็นเต็มๆเลยพี่ ถ่ายไม่ได้ถ่ายไม่ได้
เช็คอันนี้ก่อน
ได้ยัง
มันเปื้อน เช็คนี่ก่อนมันเปื้อน
มันดู มันหายใจอยู่ปะ จับชีพจรที่ผมสอนดิจับยังไง หายใจอยู่ไหม พี่ บอกเลยว่า มัน เจ็บหนัก ไม่ตายพิการมีสองอย่างพี่
เท
เพราะว่า
คเอาไว้ ไม่ต้องทำอ่ะ
ตอนที่แทงมันไม่เข้าอ่ะ มันช้าคมแต่ตอนนี้คือของมันเสื่อม มันโดนบาลูเอามีดที่ผมให้มีดพกอ่ะ แทงที่หัวใจด้วยแล้วก็แทงที่กะโหลกมันด้วยทุกคน มึงนี่คือเวรกรรมบาลู เราจะไปเผาศพมัน
ก็ไฟ
ก่อไฟมันก็ได้เผาไปเลย ไอ้พวกคนชั่วต้องตายอย่างนี้แหละทุกคนบอกเลย
เท่าตัวนี้แหละ เท่าตัวนี้
พี่ มันยังหายใจอยู่บาลูนะ บาลูซ้ำอีกได้ปะ ซ้ำอีก ซ้ำอีกเลยบาลู ซ้ำเข้าไป ซ้ำเข้าไปอีกบาลู ซ้ำอีก เอาอยู่ ไม่ปล่อยรอดพี่มันคิดจะเปิดศึกกับเราแล้วก็คิดจะแบบไม่ยอมเจรจานะ ต้องทำงี้คนต่อไปคือเผา นะบอกเลย นี่คือทางเลือกของมันละ บาลูมันน่าจะไม่หายใจแล้วมั้ง บาลูมันนิ่งแล้วบาลูมันนิ่งแล้ว พี่ผมไม่อยากถ่ายเยอะพี่โลหิตมันไหลบาเลยทุกคนไหลแบบเต็มพื้นแล้วนองพื้นเลยอะ เผางี้ได้เหรอ โอเคมาดูบอกเผางี้ทุกคนไม่ต้องลากกันไปที่นู่นให้เป็น เฮ้ยพี่ ถามว่าอยากจะปิดชีพเลยไม่อยากหรอกอยากจะรู้ความจริงว่ามีพวกมันหรือเปล่า ไม่ทันได้รู้ความจริงพี่ มันต่อสู้กับเราก็ตามนั้นพี่ ตามสภาพนะ มาเดี๋ยวผมมาดูขอ จัดการร่างมันก่อน ผมมั่นใจว่ามันไม่มีคนเดียวหรอก แต่อย่างน้อยผมได้เผาร่างมันให้ไอ้พวกที่มันจะกลับมาเจอมันอะได้รู้แน่ว่ามันต้องเป็นแบบเพื่อนมันอีกคนหนึ่งถ้ามันคิดจะทำแบบนี้นะ ไม่มีจุดจบที่ดี เผาเลยมาดู โยนใส่ไปเลยไม่ต้องกลัวหรอกมันตายแล้ว ทุกคน ปิดชีพเสร็จก็ต้องเผา โยนใส่ไปเลย ไม่ต้องไปไอ้ทำดีพวก ไม่ต้องทะนุถนอมหรอกไอ้พวกโจรพวกเนี้ย โอเค ตามนี้นะ โอเคทุกคน ก็ผมกับบาลูทำการ เผาร่างมันไอ้โจรป่าผมเชื่อว่าเป็นแก๊งเดียวไอ้พวกไอ้สิงห์นะทุกคนผมมั่นใจเพราะว่าการแต่งตัวเป็นคนโบราณมากเป็นพวกคนลับแลโจรลับแลพี่ โจรป่าเมืองลับแลพี่บอกเลยเหมือนมาก ซึ่งมันยังไม่ทันได้เอ่ยบอกผมยังไม่ทันได้ถามหรอกแต่มันใช้กำลังกับเราก่อน เราก็เลย ต้องใช้กำลังกลับ ก็เหมือนกับการที่เขามีคนโยนก้อนหินมาให้เราเราคงไม่โยนดอกไม้กลับนะทุกคนนะ เราคงโยนก้อนหินกลับเหมือนกัน นะ บาลูสบายใจยัง แต่ผมเชื่อว่า กระต๊อบบาลูยังไม่ปลอดภัยดี ผมกับบาลูต้องมาอีกไอพี่
มาอีก
มันต้องมาอีกใช่ป่ะบาลู
ใช่ใช่
มีอีกแน่นอนพี่มันต้องมาอีกแน่นอน แต่วันนี้ผมได้ปิดชีพไปหนึ่งคนละซึ่งได้สั่งสอนมันไปให้รู้ว่าพวกเราก็สู้พวกเราก็ไม่ยอม ให้มันมายึดที่ของเราง่ายๆพี่บอกเลย ไปก็ไปแล้วทุกคน หรือว่านี่เป็นสาเหตุที่ทำให้มันต้องมาอยู่มันอ่านกันไม่ออกหรือเปล่า มันอ่านชื่อป้ายกันไม่ออกหรือเปล่าหรือว่าป้ายมันสีจางไหมพี่มันทำให้มันไม่รู้ว่าที่นี่มีเจ้าของ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะที่จะปิดชีพมันได้ไอ้โจรคนเมื่อกี้พี่ มันมีของอาคมนี่หว่าพี่ผมเอามีดธรรมดาที่อาคมไม่แรงเหมือนมันพี่ฟันไม่เข้านะ ผมเลยจะให้บาลู ถ้าพี่ได้ยินเสียงที่ผมสู้กับมันนะผมบอกให้บาลูขี่คอมันตอนนั้นผมล็อกขาไว้อะ ขี่คอมันแล้วก็เอากางเกงอะครอบหัวมันพี่ ให้ของมันเสื่อมอะก็เสื่อมมันจริงพี่บาลูก็เอามีดอะ แทงหัวมัน ก็เข้าพี่ตอนแรกแทงไม่เข้านะ ผมพยายามตั้งกล้องพี่ผมตั้งกล้องแล้วไม่ใช่พยายามผมตั้งกล้องให้พี่เห็นแล้วตอนสู้กับมันแต่ มันเหวี่ยงมาอีกทางพี่มันดันเรามาเกือบเข้ากองไฟนะเมื่อกี้นะ มันเหวี่ยงออกมาฝั่งนี้พี่ทางหน้าบ้าน ทำให้เราทรงตัวไม่ทันแล้วก็ล้มกันหมดเลยพี่ แล้วจังหวะนั้นผมให้บาลูขี่คอเลย แล้วก็มีดจ้วงไปที่หัวมันน่ะเข้ามันก็สาหัสวิ่งไปวิ่งไปร้องไปพี่เนี่ยวิ่งไปอย่างเงี้ย แล้วไปล้มข้างหน้านู่นนี่พี่นั่นน่ะเป็นจุดจบชีวิตมันมันคงไปต่อไม่ไหวพี่ พอเลือดมันก็หมดตัวไงโลหิตมันอะ ไหลไม่หยุดไง หลังจากที่แทงเข้าแล้วอะ ของมีได้ก็เสื่อมได้บอกเลยพี่มันไม่มั่นคงตลอดไปนะไอ้พวกของเนี้ย ต้นกล้วยปลวกขึ้นนะพี่นะ ที่นี่เราปลูกอะไรไม่ได้เพราะว่า อยู่ใต้กอไผ่ใต้ร่มไม้มันไม่รับสังเคราะห์แสงพี่มันทำให้พวกพืช ไม่เจริญนะไม่สวย ไม่เป็นไร บาลู เราจะพักกันก่อนเรายังไม่กลับนะ เราจะรอดูจะมีไอ้หน้าตัวไหนออกมาที่นี่อีก มันจะจบเหมือนเพื่อนมันพี่ๆ ผมไม่ยอมผมต้องสู้ไม่สู้แล้วก็ต้อง ไม่สู้ก็ตายมีอย่างแค่นั้นแหละพี่ๆลองสู้นะไม่ยอมมันทำงี้มันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ ผมบาลูจะนั่งรอไปก่อน และอย่างที่ผมบอกฮะ ผม จะหาเวลาไปหาเยี่ยมลุงใจดีด้วย ไปดูอาการลุงใจดีเป็นไงบ้างหลังจากที่สูญเสียพี่ไปผมมั่นใจว่าลุงก็ยังเสียใจอยู่ นะทุกคนนะ ฝาก PFC เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ที เนี่ยทุกคนเมื่อกี้จังหวะที่สู้กับมันชุลมุนเนี่ยบาลูก็เอาเนี้ยจ้วงจนขามาอีกทีทุกคนเจอนี้ไหม เนี่ยพี่ FC ให้มามีประโยชน์มากๆนะถึงเราไม่ใช้จะ ล่าสัตว์ล่าปลาต่างๆแต่ใช้ในการสู้กับโจรได้
ตีบ้านลุง
ดูเจ็บไหม ดูมันตีบาลูกับไม้หักพี่มันตีเนี่ยไอ้ไม้เนี่ยมันตีผมเหมือนกันพี่คอผมเป็นรอยพี่ ดีไม่เข้าหน้าผมนะไม่เข้าตาผม คอเป็นรอยไปเลยพี่ผมอะ แต่ก็ไม่เป็นไรถือว่ามันก็ได้ชดใช้กรรมไปแล้ว ลืมเก็บกระเป๋าพี่กระเป๋าเมื่อกี้วางไว้นี่นะ เวรกรรมมีจริงบอกแล้วจะมา ทำให้เราต้อง ลงมือ สุดท้ายมันต้องใช้กรรม สะสมเลย เดี๋ยวบาลู ถ้าว่างๆบาลูไปกับผมไหม
ไปไหน
ผมจะพาบาลู ไปตามล่าสิง โจรลับแล เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอปิดคลิปก่อนพี่เดี๋ยวผมนั่งรอถ้าเกิดอะไรขึ้นอีกหรือว่ามีอะไรโผล่มาอีกผมจะรีบถ่ายพี่ FC ดูต่อนะทุกคนนะ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมกับบาลูทีกดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์ความเป็นห่วงมาก็ได้พี่ เราจะอ่านทุกคอมเมนต์นะถ้าเราไม่ตอบก็ขออภัยแต่พยายามอ่านให้ครบทุกคอมเมนต์พี่สวัสดีครับผมบ๊ายบายบาลูสวัสดีครับ